สวัสดีครับ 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 มาหาเท่าแก่ชายใหญ่ครับอยู่ไหม
ไปทางไหนกุ้งนี่เราท่านไหนเห็นอยู่
ฮะ อันนี้เป็นลูกน้องป่ะ
ครับผมเป็นรปภครับ
โอ้มือขวาเหรอ
รปภ
ครับมาดู เยี่ยมเยียนอู่ชายใหญ่นะครับ ไม่ได้มานานแล้ว
ไม่ได้มานานแล้ว
โอ้อันนี้ยิงทรายป่ะ
ได้ครับ
โอ้ กิ๊กเลย
เวลาพ่นสีไปมันจะได้เนียน
เนียนเลยเนาะ
งามบ่
โอ้ใครมาเพ้นให้นะ ช่างนี้น่าจะมาจากอ่า หัวสนาม เห็นปะ นี่รถใคร
เนี่ยลูกค้าอยู่
โอ้ยแปด อี คันนั้นนะ
จะดี
เจ็ด อี เหรอ ของจ่าเอก เลื่อนช่วงล้ออยู่ป่ะ ของจ่าเอกครับคันนี้ เอส เจ็ดร้อย โอ้งานเยอะครับชายใหญ่เจ้าพ่อ เอส เจ็ดร้อย นี่ คันนี้ โอ้นึกว่าของผมไม่ใช่นี่หว่า โอ้แทนเตี้ยสวยมากเลยครับดูครับ โตหาง สวยสวยสวย เอกลักษณ์ของชายใหญ่ เอกลักษณ์เขาคือหาง เอ่อโค้งครับ หางโค้งมาตรฐานแข็งแรงเลยดู สอด เฮดบีมครับตัวนี้หน้าห้า ขึ้นสองร้อยสบายเลย ดูการเชื่อมครับ ตรงนี้เขาจะไม่เชื่อมเต็มนะ เพราะถ้าเชื่อมเต็มมันจะดึงเหล็ก มันจะดึงดูการการตัดการเสียบครับ เปี้ยเลย โอ้ มาตรฐานแข็งแรงเลยครับนี่ ตัวนี้จับยึดคัสซีครับ ใส่น็อตสองตัวครับบนล่าง ข้างหลังก็มีอีกตัวหนึ่งครับ โอ้โห สุดจัดไปเลย โอ้อันนี้แสดงว่าไล่เบาเนี่ย ข้างหลังเนี่ยไม่ใส่แผ่นเหล็กแล้วมั้งนี่ดูไปแล้วนี่ ตรงนี้น่าจะไม่ได้ใส่แผ่นเหล็ก น่าจะไล่เบาครับ ข้างหลังนี่ก็จะลดสเปคเหล็กลดสเปคตัวนี้มาหน่อยครับ ลดสเปคเพราะว่าเป็นแท่นเตี้ยถ้าใส่ใหญ่เหมือนซูเปอร์เกต มันก็จะอยู่ประมาณนี้เนี่ย มันจะต่ำไป ลดสเปคลงมาครับใส่เป็นไวแฟง โอ้โห สวยงามมาก สวยเนาะ ขึ้นง่ายเลยเนี่ย สบายเลย อืม ทรงโค้งเลย พระใหญ่ตัวนี้ไม่ใส่ป่ะ ตัวนี้ไม่ใส่ใช่ไหม
เขาไม่เอา
เขาไม่เอา อ๋อ
เพราะว่ามันจะได้เบาๆแล้วก็ดินมันจะได้ร่วงลงไปขี้เกียจกวด
เออ มันจะได้เบาใช่ไหม
ครับ
ไล่เบาไล่เบา สวยเนาะแท่นเตี้ยนี่
เดี๋ยวนะ
สวยมันจะขึ้นสบายแหละ ขึ้นรถเกี่ยวสบายเลยแบบนี้
สบาย
โอ้โห เปี้ยเลย
แปดตันห้าสิบโลไอ้เก้าตันห้าสิบโล
ฮะ ฮะ
เก้าตันห้าสิบโล
เก้าตันช่างไปแล้วป่ะ
ใช่
ยางล่ะ
รวมยางแล้ว
อ๋อเอาคันอื่นไปช่างไปแล้ว อ๋อเท่าไหร่นะ
เก้าตันห้าสิบโล
เก้าตันห้าสิบโล ตรงนี้ปูไม้ใช่ไหม
ใช่ไหมมา
ใช่ไม้แต่ไปดูตัวไปดูตัวอย่างคันนั้นไป เฮ้ยคันนั้นมันหัวมันหัวตอนเดียวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
นั่นน่ะ
หัวแก๊ปนี่แหละ
บอก
ใช่
เก้าตันห้าสิบโล เป็นเท่าไหร่ เกินไหม
ผมจะทำคันนู้นสักแปดตันกว่านะ
ฮะ
ทำสินี่ จะ ได้ไหมนี่
ไหน โอ้
เบิ้ง คือมา
ใส่ตรงไหนนี่
มาโคนนั่นนะ
หลังบ่
มาขุนใช่
สั่งมาจากไหนนี่
ใส่ให้ทำให้
อ๋อ โอ้ แน่นอนแน่นอนครับ มาดูคันนี้เก้าตันห้าสิบโลดิ คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ คันนี้เลยป่ะ เก้าตันห้าสิบโล โอ้แมคโครเท่าไหร่
โอ้ ถ้ายี่สิบเอ็ดก็เกินไปตันห้าสิบโลอ่ะ
แมคโครยี่สิบเอ็ดนะ
อ่าก็เกินไปห้าสิบโล
เออเกินห้าสิบโลเนาะ เกินห้าสิบโลยี่สิบเอ็ดบวกเก้า สามตันสามสิบ เกินห้าสิบโลโอ้แจ๋วเลย
ถ้าเป็นพวกมักทีมักไฟสบาย
สบายเนาะ ไม่เกินเนาะ
ครับ
โอ
ลูกค้าว่าไม่ต้องไม่ต้องปูเหล็กเลยเอาแบบนี้เลย
้ อืม โอ้
ก็ไปทำงานอะไรน้องกี่
ไปถมลูกรังครับ ครับ
เยอะบ่
เจ็ดกิโล
ผมก็อยู่น้องกี่เลย
ผ่านเลย นี่บอกว่าลองขึ้นเลยนะนี่
ขึ้นหลายรอบแล้ว
ฮะ
ขึ้นหลายรอบ
ขึ้นคันไหนนี่
รถเขาเนี่ยเขาจะย้ายเขาก็ไปเอามาย้ายก่อน
สองร้อยนะ
นี่บ้านอยู่ใกล้ๆนี่ของ
อ๋อ
ภาคถาวร
โอ้ รุ่นไหนขึ้นรุ่นไหน
มาแปดเลย
พระเอกบ่
ใช่
อืม โอ้อันนี้กระทะมิเนียมนี่เนาะ
มันยัง
มันได้ตรงมิเนียมเลยมันเบาไปอีกนี่ ทำสีอยู่ครับตอนนี้ อู้ แจ๋วเลยครับ เก้าตันห้าสิบโล มาตรฐานครับ ทำได้ดีมากเนียบเลย ชายใหญ่ ปูไม้ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเลย ไม่มีเหล็กปิดเลยครับเอาไว้อย่างนี้แหละโล่ง ดูแลรักษาง่าย เอ๊ะถ้าให้ดีต้องปิดเหล็กบางๆสักหน่อยนะ เนี่ยเจาะน็อตจับเลยตัวเนี้ย ปิดตรงกลางสักหน่อย ชนไหมเนี่ย ไม่ชนครับห่างเลยอ่ะ เฮ้ยหรือว่าชนนะ โอ้ชนตัวนี้นี่นี่นี่รอยยางถูนี่ ถูไหม เหมือนจะถูนะ อ่ะเล่นรถหลายเลยคันนี้ เอส เจ็ดร้อยครับ โอ้ช่างมาจากไหนเนี่ย ช่างมาจากไหน
นครปฐม
คอนถม โอ้ มากับใคร ช่างเอ็ก
ทางเอก
นี่ ถูไหมเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนเลยตรงนี้ไม่ถูนะไม่ถูนะ ไม่โดนครับห่างอยู่นี่ ห่างเยอะเลยเนี่ย นี่ โอ้
อันนี้อะไรที่เจ็ดร้อยเหมือนกัน
เอส เจ็ดร้อย ถูไหมชายใหญ่ ล้อนี่ถูไหมเวลาเลี้ยว ไม่ถูเนาะ ไม่ถูหรอกเนาะ
ตอนที่แรกมันถูอยู่ยังไม่ได้เสริมแหนบพอเสริมแหนบไปมันไม่ถูแล้ว
บอ เสริมยัง
จบละ
อืม
มันถูเวลา เราเลี้ยวไม่ก็ลง
อ่า
ลงหลุมลงอะไร
ครับ
หวยออกแต่ว่ามันคัดนั้นคนนี้
เอาให้เอสซื้อจดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าไอ้ ไม่เอา ไปซื้ออะไรหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งแล้วพวกนั้นตัว
ถ้าช่วยนี่ก็สองร้อยขึ้นสบายเลยเนาะพี่นะ
จดมาให้เลย
สบาย
ขึ้นง่าย
จดหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด คนคนพิการเขาจดมาให้เลย เออ
สวยเลยครับ
แล้วก็เขียนลอตเตอรี่มาอีกเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เปิดมันซื้อนั่นมาสิบใบแล้ว ซื้อหนึ่งเก้ามาสิบใบไม่เอา
ช่วงนี้มันห่างมากเลยเนี่ย สองเพลาครับ แท่นแหนบ ดูครับการต่อครับ สวยงาม มาตรฐาน เฮ้ยตรงนี้มีถูหน่อยหนึ่งนี่นี่ นี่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 เห็นไหมนี่ ช่วงลงหลุมครับเนี่ย เนี่ยช่วงลงหลุม แต่จริงๆถ้าเสริมตัวนั้นขึ้นหน่อยน่าจะ น่าจะไม่ถูนะ เสริมเหล็กอ่าผ้าคาซีใหญ่ๆสักนิ้วหนึ่งพอดีเลยสวยเลย เนี่ยไอตัวเนี้ย ไอตัวคาดคาซีอ่ะ
ยางเท่าไหร่เนี่ยพี่
ยางขอบสิบหกอ่ะ
สิบหกอะ
สิบหกหรือสิบเจ็ดวะ สิบเก้าเรเดียนสิบเก้าจุดห้าสิบเก้าจุดห้า ล้อมิเนียมแจ๋ว สวยงามเลยครับ ต่ำเลยดูอ่ะ
สวยดีนะ
อืม
ถ้ามันได้ต่ำแบบนี้
กี่เซนเนี่ยสามสิบเซนบ้างเนี่ย สามสิบเซน
จากนี้ลงพื้นน่ะเหรอ
อืม ขึ้นสบายเลยอ่ะ
ใช่
สบายมาก อู้อันตรายเนี่ย เดินมาเนี่ยอันตรายมากเลยทิ่มเลยทิ่มขาพั่วเลย นายรถดินด่วนอยู่ไหนอะ รถดินด่วนอยู่ไหน ฮะ บ้านบ่ ยังไม่ได้เลื่อนใช่ไหม
ยังเลยเดี๋ยวเอาคันนี้ออกก่อน
ข้าไหน
เนี่ยมันของใส่อยู่ พอใส่เสร็จก็เอาต่อเลย
แกจะทำอะไรตกลง
ทำเลิก
แบบไหน
เลิกก็พุ่ง
ฮะ
แบบแบบตรงไทยเจริญ
ไทยเจริญ อ๋อ เอาแบบไทยเจริญครับ ดินด่วนเอาทรงไทยเจริญ รอชมได้เลย เจ้าปีใหม่ครับ สวัสดีครับช่างสวัสดีครับ ทำอะไรวะนี่
แต่ผู้ชายครับ
ใส่เครื่องท้าย โอ้รับซ่อมรถเลยวะ
มานี่ไปไหนมาต่อเราผสมรถ
มาซ่อมรถ <laughs> นี่ หัวลาก S เจ็ดร้อย อือของเทจากญี่ปุ่นเลยครับเต็มเต็มลำเลยครับสวยงามมากเลย อือ อู้กี่ล้านนี่ มีถุงลมด้วยครับข้างหลังถุงลม ถุงลม เดี๋ยวต้องถามชายใหญ่แล้วว่ากี่ล้าน โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ